ว่าด้วยความเกิดแห่งรูป คำว่าในรูปทั้งหลายในคำว่ามองเห็นความเสื่อมและความเจริญในรูปทั้งหลายแล้ว ได้แก่มหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ ความเจริญแห่งรูปทั้งหลายเป็นอย่างไร คือความเจริญความเกิด ความเกิดขึ้น ความบังเกิด ความบังเกิดขึ้น ความปรากฏแห่งรูปทั้งหลาย นี้ชื่อว่าความเจริญแห่งรูปทั้งหลาย ความเสื่อมแห่งรูปทั้งหลายเป็นอย่างไร คือความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความแตกไป ความทำลายไป ความเป็นธรรมชาติไม่เที่ยง ความสูญหายไปแห่งรูปทั้งหลาย นี้ชื่อว่าความเสื่อมแห่งรูปทั้งหลาย คำว่ามองเห็นความเสื่อมและความเจริญในรูปทั้งหลายแล้ว ได้แก่เห็นแล้ว คือแลเห็นแล้ว เทียบเคียงแล้ว พิจารณาแล้ว ทำให้กระจ่างแล้ว ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว ซึ่งความเจริญและความเสื่อมในรูปทั้งหลาย รวมความว่า มองเห็นความเสื่อมและความเจริญในรูปทั้งหลายแล้ว